อาหารเช้าค่ะ อาหารเช้ามาแล้ว ดูซิว่าทางที่พักเขาจัดอะไรให้เรา โอ้เป็นข้าวต้มค่ะ แล้วก็หัวหอมผักชีนะคะ ไข่ลวก อาหารเช้าทางบ้านพักจัดให้นะคะ เราก็จะมานั่งทานกัน ชมวิวนี่เลยค่ะ ริมวิวนี่เลย ตอนนี้ หมอกมาแล้วค่ะ ทะเลหมอกกำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้นะคะเพื่อนๆ อากาศดีมาก เปียกแม่ต้องใส่รองเท้า
เอาหนูซื้อให้
นี่ค่ะ ตอนนี้หมอกมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อีกพักหนึ่งจะมองอะไรไม่เห็นนะ เป็นหมอกหมดเลย <laughs> ซดข้าวต้มร้อนๆนะคะ ชมทะเลหมอกนะคะ ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เป็นหมอกไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ หมอกหมดเต็มไปหมดเลย ทางที่พักมีข้าวต้มอาหารเช้าให้เรานะคะ เข้าไปดูแม่ด้วยนู่นตรงนู้นนู่นอยู่นู่นกัน ทานข้าวต้มนี่ป้าสดข้าวต้มตอนเช้าเลยจ้า แล้วก็ชมทะเลหมอกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> มองไปเห็นอะไรแล้วค่ะ หมอกเต็มไปหมดเลย ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรแล้ว นี่ค่ะ